สวัสดีค่ะทุกคน AIS Family Time มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่จองและคัลแลนนะคะสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นเมื่อวานวันเสาร์ที่
เมื่อ
23 สิงหาที่ผ่านมานะคะ ก็ใจฟูกันทั่วๆหน้าเลยค่ะ มีแต่รอยยิ้มและเสียงกรี๊ดนะคะ กรี๊ดเสียง 3 เสียง 4 เสียง 8 กันเลยทีเดียว พี่จองและคัลแลนน่ารักมากๆเลยค่ะ ใจฟูกันสุดๆ จริง ๆ มี moment ให้ประทับใจได้หลากหลายมุมเลยนะคะ ในส่วนของนุชเนี่ยนุชได้อยู่ในมุมของลูกค้าเดิม AIS ด้านในสุดเลย แต่ก็ยังพอมี moment ให้ได้ใจฟูกับเขาเหมือนกันนะคะ ตอนที่พี่จองและคาแลนขึ้นลงเวทีได้มาแค่นี้จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆความใจฟูร่วมกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ยืนอยู่ใกล้ๆ ที่น่ารักสุดๆ ไปด้วยค่ะ ได้มิตรภาพดีๆ ได้ทำ giveaway ไปแจกด้วย มีความสุขจริง ๆ ค่ะ มีความสุขที่สุดเลย เมื่อวานตอนช่วงกิจกรรมสำหรับลูกค้าเดิมและลูกค้าทั่วไปนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย แต่ว่าได้คนที่ 11 พลาดไปนิดเดียวเสียดายจริงๆ ค่ะ ไม่งั้นได้ขึ้นเวทีไปรับโอ่งจากมือพี่จองและคาแลนแล้วค่ะ เต็มอิ่มกันไปนะคะสำหรับเมื่อวานมีความสุขมากที่สุดเลย ถึงกับเก็บไปนอนฝันเลยค่ะ